คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เป็นโรงเรียนแพทย์ ดังนั้นการหาความรู้การพัฒนาศักยภาพด้านสาธารณสุข จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ ในการดูงานในครั้งนี้นะครับ ได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุข ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานด่านหน้าในการดูแลสุขภาพของคนกรุงเทพนะครับ การทำงานของศูนย์บริการสาธารณสุข ก็จะมีการประสานงานร่วมกับคนในชุมชน รวมไปถึงอาสาสมัครด้านสาธารณสุข หรือที่เรียกว่าอสส ซึ่งจะเป็นประชาชนที่มีจิตอาสานะครับ แล้วเข้ามาร่วมงานในการดูแลสุขภาพของคนในพื้นที่หรือในชุมชน เวลาเราลงชุมชนก็จะมีชุมชนอยู่2แบบนะครับ คือชุมชนจัดตั้งกับชุมชนที่ไม่จัดตั้ง ชุมชนจัดตั้งนี่เป็นชุมชนที่มีการจดทะเบียนนะครับ กับหน่วยงานของรัฐ รัฐก็จะรับรู้ว่ามีชุมชนนี้อยู่ มีการติดตามประสานงาน มีการประเมินผล แล้วก็มีการสนับสนุนให้ชุมชนสามารถทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนและเดินหน้าต่อไปได้ ส่วนชุมชนไม่จัดตั้งก็เป็นชุมชนที่มีการรวมตัวกันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็จะมีผู้นำชุมชนตั้งคณะกรรมการมีการดูแลคนในชุมชนเช่นเดียวกัน อสสเองเนี่ยก็มีหน้าที่หลากหลาย เช่นการให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับโรคพื้นฐาน เช่นการควบคุมโรค การกำจัดยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออก รวมไปถึงการคัดกรองคนในหมู่บ้าน มีการประสานงานส่งต่อไปกับศูนย์บริการสาธารณสุข อาสาสมัครชุมชน หรืออสสที่มีความเข้มแข็งก็จะสามารถช่วยดูแลสุขภาพชุมชนได้เป็นอย่างดีทดแทนเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์นะครับ ที่อาจจะไม่สามารถลงไปดูแลคนในพื้นที่ได้อย่างใกล้ชิดเทียบเท่านะครับ เช่นในช่วงที่มีโควิดระบาดนะครับ อสสในบางพื้นที่ก็จะช่วยดูแลคัดกรอง คอยสกรีนว่ามีคนในหมู่บ้านคนไหนที่ติดเชื้อโควิดให้คำแนะนำในเรื่องของการแยกตัว รวมไปจนถึงการติดตามไปดูแลที่บ้านส่งข้าวส่งน้ำไปให้จนผู้ป่วยหายดี ในอสสบางพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งก็สามารถรวมตัวกัน แล้วก็จัดตั้งศูนย์พักคอยได้โดยที่ไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่รัฐ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายไปดูแลเยี่ยมเคสอยู่ 2 เคส ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์บริการสาธารณสุข 56 นะครับ ผู้ป่วยในเคสแรกนะครับก็คือเป็นเคสคนไข้ผู้สูงอายุ ซึ่งมีปัญหาโรคหลอดเลือดทางสมอง แล้วก็นอนติดเตียงนะครับ สิ่งที่เราไปดูก็จะได้เห็นถึงการทำงานของศูนย์บริการสาธารณสุขที่มีการเข้าถึง ลงไปถึงเยี่ยมถึงที่บ้านนะครับ เพราะว่าคนไข้เนี่ยมาที่โรงพยาบาลได้ลำบาก สามารถสอนการดูแลแนะนำการดูแลผู้ป่วยติดเตียง support ด้านจิตใจให้กับคนดูแล เพราะว่าก็เป็นภาระในการดูแล รวมไปถึงอย่างช่วงโควิดเองก็นำวัคซีนไปฉีดให้กับผู้ป่วยอยู่ติดเตียงที่บ้านซึ่งไม่สามารถเดินทางมาโรงพยาบาลได้ เพราะฉะนั้นในเคสนี้เราก็ได้เห็นบทบาทสำคัญในการทำงานในการลงพื้นที่แล้วก็การทำงานเชิงรุกของศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับ ในเคสที่ 2 เองนะครับเป็นผู้ป่วยที่อายุยังไม่มาก แต่ว่ามีโรคไตวาย และจะต้องทำการฟอกไตนะครับ ในเคสนี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่าผู้ป่วยไม่ได้มีปัญหาแค่ด้านสุขภาพอย่างเดียว แต่ว่าปัญหาด้านสุขภาพนี้ก็เชื่อมโยงไปกับปัญหาด้านอื่นๆนะครับ อย่างในเคสรายนี้ก็ที่อยู่อาศัยมีบ้านอยู่ แต่ว่าเป็นเพิงเล็กๆ ลักษณะของบ้านเองก็ไม่ได้เหมาะสมมากนัก ไม่ได้มีความสะอาดมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำเนินการในการฟอกไตซึ่งต้องใช้พื้นที่ที่สะอาดก็จะมีความท้าทายให้กับเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขที่จะเข้าไปดูแล ตัวอย่างของเคสนี้ก็แสดงให้เราเห็นนะครับว่างานด้านสาธารณสุขเองเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขเองไม่สามารถทำได้แต่เพียงลำพัง แต่ว่าจะต้องการหน่วยงานหรือองค์กรอื่นๆในการช่วยเหลือประสานงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานของรัฐ ทางด้านพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์นะครับ หรือมูลนิธิต่างๆ ที่จะลงไปให้ความช่วยเหลือดูแลสนับสนุนเพื่อให้ผู้ป่วยมีสุขภาพที่ดีได้ รวมไปจนถึงการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะครับ ในช่วงบ่ายถัดมาเราก็ได้กลับมาเยี่ยมชมตัวศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับ ซึ่งศูนย์บริการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เองเนี่ยไม่ได้มีเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานก็จะต้องเน้นในการแนะนำส่งเสริมป้องกันสุขภาพของคนในพื้นที่นะครับ เพื่อให้คนพื้นที่เนี่ยไม่ได้ป่วย รวมไปจนถึงทำงานเชิงรุกนะครับ ไปคัดกรองและก็ให้ความรู้นะครับ อย่างไรก็ตามในแต่ละศูนย์บริการก็จะมีจุดที่โดดเด่นมีการพัฒนาตัวเองที่มีความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นศูนย์บริการ 56 นี้นะครับ ก็มีความโดดเด่นในเรื่องของงานด้านกายภาพบำบัดนะครับ เพราะว่าทางผู้อำนวยการก็ให้ความสำคัญแล้วก็มีการสนับสนุนในเรื่องนี้ ในศูนย์บริการสาธารณสุขแต่ละที่ก็มีจุดที่เน้นย้ำแตกต่างกันไป แล้วก็ดูแลผู้ป่วยได้มีความหลากหลาย แล้วก็จะต้องพัฒนาให้ตรงกับบริบทในแต่ละพื้นที่นั้นๆ เป้าหมายของศูนย์บริการสาธารณสุขคือเป็นหน้าด่านด่านแรกนะครับที่จะเข้าถึงคนในชุมชน แล้วก็เสริมศักยภาพของคนในชุมชน ให้สามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้นะครับ ไม่ใช่แค่ในมิติทางด้านสุขภาพอย่างเดียว ยังมีหน้าที่แล้วก็มีส่วนในการส่งเสริมทางด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ แล้วรวมไปถึงด้านจิตใจและด้านอื่นๆด้วยนะครับ เป้าหมายที่สำคัญและผลลัพธ์ที่สำคัญก็คือการร่วมมือกันการประสานงานระหว่างภาคส่วนต่างๆ เพื่อช่วยให้คนในกรุงเทพได้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีครับ